เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
10:13 น.ช็อกผู้พิพากษาคณากรที่เคยยิงตัวเองกลางศาลจังหวัดยะลาก่อเหตุยิงตัวเองอีกครั้งทิ้งจดหมายลาลงเฟซบุ๊กเจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลยังไม่ทราบชะตากรรม 10:21 น.โควิด-19 ลุกลามครึ่งโลกติดเชื้อกว่า 90 ประเทศ อิตาลีเสียชีวิตพุ่ง 197 ราย ป่วยติดเชื้อเกือบ 4.6 พัน เกาหลีใต้ติดเชื้อทะลุ 6.7 พันราย เสียชีวิตนอกจีนกว่า 418 ราย 10:38 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาปรับลง 100 บาท รูปพรรณรับซื้อบาทละ 24,346 บาท 96 สตางค์ ขายออกบาทละ 25,400 บาท ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 24,800 บาท ขายออกบาทละ 24,900 บาท ล่าสุด 10:50 น.พลังประชารัฐชวนประชาชนเรียนเย็บหน้ากากผ้าฟรีสู้โควิด-19 วอนฝ่ายค้านร่วมมือแก้ปัญหาหยุดโจมตีใส่ร้ายชี้เอาความเป็นความตายมาเล่นการเมืองเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup